สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเจาะน้ำบาดาลนะครับ ก็ได้มีช่างมาเจาะไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเจาะไม่ได้ครับ ก็ เราก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้เราก็จะลองมาเจาะดูครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ก็สองบ่อแล้วนะครับ ที่มีช่างมาเจาะไว้ อีกบ่อหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นครับ ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่มีช่างมาเจาะไว้แล้วมันไม่ได้นะครับ เป็นหลุมใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็รอเจ้าของที่ออกมาชี้ตำแหน่งนะครับว่าจะอยากได้ตำแหน่งประมาณไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเจาะเปิดหน้าดินนะครับ ครับ ตอนนี้ได้สามเมตรแล้วนะครับ เริ่มถึงชั้นน้ำผิวดินแล้วครับ ครับ ตอนนี้เราจะลงท่อกันทรุดสิบนิ้วไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเจาะไม่ได้ครับ หน้าดินมันพังครับ ต้องเอาท่อสิบลงไปกันก่อน ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลงท่อกันทรุดสิบนิ้วนะครับ เพื่อกันหน้าดินครับ เนื่องจากหน้าดินบ่อนี้มันทรุดนะครับ ทรุดหนัก เลยต้องใช้ท่อสิบนิ้วลง ไปกันทรุดไว้ก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ลงท่อกันทรุดสิบนิ้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเจาะเปิดหน้าดินต่อนะครับ ว่าจะเจาะได้หรือเปล่า ครับ ตอนนี้เราก็เจาะถึงชั้นหินแล้วนะครับ ก็ความลึกอยู่ที่ประมาณสิบแปดเมตรนะครับ ถึงชั้นหินครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงท่อกันทรุดนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงท่อกันทรุดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลงท่อกันทรุดเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังทำการเจาะนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สามสิบเมตรแล้วนะครับ ก็เริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ความลึกอยู่ หกสิบ เมตรครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเป่าล้างบ่อครับ ก็โอเคครับสำหรับบ่อนี้ครับผม